ปริตรที่เจ็ด รัตนปริตร สวดเพื่อทำให้ได้รับความสวัสดี และพ้นจากอุปสรรคอันตราย สำหรับตำนานรัตนปริตรมีดังนี้ รัตนปริตรคือปริตรที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย แล้วอ้างคุณนั้นมาพิทักษ์คุ้มครองให้เกิดความสวัสดี มีประวัติว่า ในสมัยหนึ่ง เมืองเวสาลีเกิดฝนแล้งขาดแคลนอาหาร มีคนอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก ซากศพถูกโยนทิ้งนอกเมือง พวกอมนุษย์ได้กลิ่นซากศพก็พากันเข้ามาในเมือง ทำอันตรายคนให้ตายมากขึ้น และยังเกิดอหิวาตกโรคระบาดอีกด้วย ทำให้เมืองเวสาลีประสบภัยสามอย่างได้แก่ ทุพภิกขภัย คือข้าวยากหมากแพง อมนุสภัย คืออมนุษย์ และโรคภัย คือโรคระบาด ในขณะนั้นชาวเมืองพากันดำริว่า เมืองนี้ไม่เคยเกิดภัยพิบัติเช่นนี้ถึงเจ็ดรัชสมัย จึงกราบทูลผู้ครองนครว่า ภัยนี้อาจเกิดจากการที่พระองค์มิได้ทรงธรรม เจ้าผู้ครองนครจึงรับสั่งให้ชาวเมืองประชุมกัน พิจารณาหาความผิดของพระองค์ แต่ชาวเมืองไม่อาจหาพบได้ ทั้งหมดจึงปรึกษากันว่า ควรนิมนต์ศาสดาองค์หนึ่ง มาดับทุกข์ภัยนี้ บางคนกล่าวว่าควรนิมนต์เดียรถีย์ บางคนกล่าวว่าควรนิมนต์พระพุทธเจ้า ในที่สุดทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกันว่า ควรนิมนต์พระพุทธเจ้าให้เสด็จมาโปรด ดังนั้นจึงได้ส่งเจ้าลิจฉวีสองพระองค์มาทูลนิมนต์เพื่อระงับภัยพิบัตินั้น เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงเมืองเวสาลี พระอินทร์พร้อมด้วยเทพบริวารเป็นอันมาก ได้มาเฝ้าในสถานที่นั้น ทำให้พวกอมนุษย์ต้องหลบหนีออกจากเมือง หลังจากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนพระปริตรนี้แก่พระอานนท์ และรับสั่งให้ท่านสาธยายรอบเมืองที่มีกำแพงสามชั้นตลอดสามยาม พวกอมนุษย์ที่ยังเหลืออยู่ ได้หลบหนีไปหมด เพราะกลัวอานุภาพของพระปริตร ครั้นอมนุษย์หนีไป และโรคระบาดสงบลงแล้ว ชาวเมืองได้มาประชุมกันที่ศาลากลางเมือง และได้นิมนต์พระพุทธองค์เสด็จมาแสดงธรรม ในเวลานั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสรัตนปริตรแก่พุทธบริษัทที่มาประชุมกันในที่นั้น สำหรับบทสวดของรัตนปริตรมีดังนี้ ยานีทะภูตานิสมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตริเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพ เมตังกโรธะมานุสิยาปชายะ ทิวาจะรัตโตจะหรันติเยภลิง ตัสมาหิเนรักขถะ อัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโมสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิ ยุคานิโหนติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยสุปยุตตานมสา ทันเหนะ นิกามิโนโคตมะ สาสะนัมหิ เตปฏิปัตตา อะมะตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทขีโรปทวิงสิโตสิยา จตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสัง วทามิ โยอริยสัจจานิ อเวจ ปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะตันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติภุสัปปมัตตา นะเตภวังอัตถมะ มาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหาวัสสะทัสสนะ สัมปทายะ ตยสุธัมมาชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยะทัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิจะวิปปมุตโต ชะจาภิฐานานิ อภัพโพกาตุง อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกัง กายเยนะวาจายุทะ เจตสาวา อภัพโพโสตัสสะ ปฏิจฉทายะ อภัพพตา ทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนะปะ คุมเพยะถาผุสิตักเค คิมหานะมาเสปะทะมัสมิงคิมเห ตถูปะมังธัมมวรังอเทสยิ นิพพานะคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิง เตขีนะพีชา อวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายะถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตะลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตะริกเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ